ไม่ว่าจะกวาดบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านหรือว่าการใช้ไดร์เป่า นะครับ ในการทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นใช้ไม้กวาดกวาดแบบนี้ หรือว่าใช้ไดร์เป่าผม เวลาเป่าลูกค้าเสร็จนะครับแล้วก็จะส่วนมากเราก็จะเอาไดร์มาเป่าแบบนี้นะครับ ที่ทำให้ ฐานยางรองฐานเก้าอี้ขาดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตามเส้นผมนะครับที่เข้าไปอัดตาม ยางรองฐานเก้าอี้นะครับผมเพราะว่าถ้าอัดเข้าไปเยอะๆเยอะๆนะครับ มันก็จะทำให้มีความแน่นแล้วก็ ยางก็จะบวมแล้วก็แน่นแล้วก็ขาดในที่สุดนะครับ ก็อยากจะแนะนำ พี่ๆเพื่อนตัดผมทุกท่านนะครับ ให้ระวังกันตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าน่าจะทำความสะอาดสัก2 เดือนต่อ1ครั้งนะครับ อย่างน้อยนะครับ เพราะว่า ถ้าปล่อยไว้นานมันก็จะขาดเพราะว่าเส้นผมนะครับ เข้าไปอัดแน่นเลยนะครับ ก็จะทำให้มีความแน่นแล้วก็ตึง นะครับ แล้วก็บวมนะครับ แล้วก็ขาดเดี๋ยวผมจะมาแกะ สำหรับเก้าอี้นี้ก็ขาดแล้วนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ดูแลนะครับ ผมก็ ปัญหาก็คือแกะออกเส้นผมนี้กระจายเต็มเลยนะครับ ผมจะมาลองแกะ ให้ดูนะครับว่าเส้นผมด้านในมีเยอะแค่ไหนสำหรับที่ขาดไปแล้วนะครับ เพราะว่าเส้นผมนะครับจะถูกแรงไดร์เป่าหรือว่าไม้กวาดกวาดหรือแรงพัดลมที่เราเป่าให้ลูกค้าจะเข้าไปอัด ตามแบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้เกิดมี การตึงขึ้นนะครับ แล้วก็ความแน่นแล้วก็ยางก็จะยืดขยายแล้วก็ขาดในที่สุดนะครับ ก็อยากจะ แนะนำกันด้วยนะครับ ผมให้ระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็ ระวังกันด้วยนะครับสำหรับพี่ๆช่างใหม่ก็สำหรับที่ซื้อเก้าอี้ใหม่แล้วก็2 เดือนก็น่าจะดูนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เวลาเป่าเส้นผมให้ลูกค้า นะครับ เส้นผมก็จะตกลง บางตรงนี้ก็จะใช้ไม้กวาดกวาดนะครับ ตรงฐานหรือว่าบางครั้งก็ใช้ไดร์เป่าไปเลย ก็จะเข้าไปอัดแล้วก็ฝังแน่นแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้รอบยางมีความขยายตัวขึ้นจากฐานเดิม ก็จะทำให้เส้นยาง เป็นวงกว้างขึ้นแล้วก็ตึงแล้วก็ขาดในที่สุดครับผม นะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ